ขอเชิญร่วมงานประเพณีชักพระเดือนห้า พ่อท่านทุ่งเมรุ หลวงพ่อทวดลิ้นดำ ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ร่วมให้กำลังใจ และชมความสวยงามของทีมประกวดแต่งกายย้อนยุค ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม ศาลาร่วมใจหน้าวัดนาหม่อม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ชมการแสดงบาซาโลปกว่า สองร้อย คน เวลา สิบหก นาฬิกา ร่วมลากเรือพระจากอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม ศาลาร่วมใจหน้าวัดนาหม่อม สู่ลานวัฒนธรรมหลวงพ่อลิ้นดำ พ่อท่านทุ่งเมรุ และเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ชมมโนราประกายศิลป์เพชรสกุล มาร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชักพระเดือนห้า ของชาวนาหม่อมกันนะคะ